สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมในเกม อุลตร้าแมน fighting evolution 0 นะครับ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้เราพูดติดขัดจังเลย โอเคคุณผู้ชม อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมฝึกไปทั้งหมด2รอบแล้ว เดี๋ยวมันก็เหลืออีก2รอบ ที่ผมจะต้องฝึกนะครับ สังเกตได้ว่าผมเล่นไอ้เซเว่นจนขึ้นมา1ดาว โอ้ย ทำไมรอบนี้โหดกว่าเดิมเลยครับพี่ โอ้โห โอ้โห สงสัยจะแค้น อือฮึ อือฮึ โอ้ย โดนเต็มๆเลยเรา อือฮึ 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 สัพพะท่าน โอ้โห พลังแห่งกระสอบทรายโซฟีอะ เรียบร้อย โอเคนะคุณผู้ชม ทีนี้มันก็จะเหลือประมาณ1รอบที่เราจะต้องฝึก ต่อไปก็ อ้อ เฮ้ย ถูกโยนขึ้นไปแล้ว ยังรอดอยู่ โอเค เจ้าโพนตะไม่นะ ใครเป็นคนทำมัน <laughs> เห็นว่ารอบที่แล้วเอาข้าไปรอไว้งั้นเหรอ ไม่ โอ้พี่ ผมก็รอพี่นิดเดียวโอ้โหตบสะร่วงเลย โอ้ยทำไมเลือดเลย ทำไมเลือดเลยแค่นี้ แล้วมันจะสู้ยังไงอะเลือดมันเหลือแค่นี้ แกไม่ใช่ กระสอบทรายโซฟกิ้งใช่ไหม นี่แน่โทษฐานที่เรียกกูว่ากระสอบทราย ถูกแล้ว ความจริงข้าคือ เดี๋ยวนะ เฮ้ย แกเป็นใครกันเนี่ย พี่โซฟี่ขับรถ พี่โซฟี่เขาทำตัวแปลกไปใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นไอยาพูหรือไม่ก็ ไอเอเลี่ยนตัวอื่นแหละ มาฟ้องแม่เลย โอเค โซฟี่กับแจ็ค คุยกัน ไม่ใช่โซฟี่กับแจ็คที่อะไรเนี่ย ขออภัยด้วยคุณผู้ชมพอดีว่าผมเพิ่งตื่นก็เลย รู้สึกจะมึนๆหน่อย โอ้โหเพียบเลย5ตัว เอ้า อ๋อ ใช้ได้เรื่อยๆ เพราะมันให้จัดการทั้งหมด5ตัวสินะ ขอแท้ยังไงมันก็ไม่โดนอยู่แล้ว ใช้วิธีนี้ดีกว่าคุณผู้ชม2ตัว ตัวที่2ผมน่าจะใช้วิธีจับเอามากกว่า ตรงนี้ถ้าเราเล่นเป็นแหละวงมันน่าจะง่ายกว่า อือฮึ ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะคุณผู้ชม หมดแล้วโอเค มึงแมงกะพริบอีกแล้ว อือหือ โดนอะไร บอกซะเยอะเชียว บอกเลยว่า แมงคณา โอ้โหเล่นสักแขนซ้นเชียว ไม่นะ กำไรเอากำไรขึ้นมา โอ้ยได้ใช้แค่แป๊บเดียวเอง พลังโปร แม่ แสดงว่ามันต้องมีตัวอะไรโผล่มา เพราะฉะนั้นเรารีบจัดการแล้วก็เซฟเลือดไว้ดีกว่า ไม่โดน เอาจังหวะไหนมาไม่โดน เหลืออยู่นิดเดียว ยอมหน่อยดิ โอเค เป็นไรไหมครับพี่ พี่นี่กระสอบทรายเบอร์2รองจากโซฟี่ชัดๆเลย ทำไรนะพี่ โทษ อ๋อ อือหือว่าละ อือหืออือหือแช่แข็งด้วย โอ้โหชาร์จไฟให้ด้วยขอบคุณมาก สักชาร์จไฟให้เราสักทีโอ้โห เอาไฟฟ้าเหมือนเดิมดีกว่า โอ้ย ตัวน่ารำคาญโผล่มาอีกหนึ่ง โอเคคุณผู้ชม ผมว่าผมจะตัดจบ part ที่3ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ part นี้สวัสดีครับผม